ณช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง เด็กๆของเราซึ่งเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ก็กำลังเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง แน่นอนว่าต้องอาศัยปัจจัยรอบด้านที่จะหลอมรวม ให้พวกเขาได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ มหกรรมกีฬาสีสวนรัฐวิทยาเกม ก็ถือเป็นกิจกรรมหนึ่ง ที่จะช่วยพัฒนาทั้งในด้าน MQ คุณธรรมจริยธรรม PQ ด้านสุขภาพ EQ ด้านอารมณ์ หรือแม้แต่กระทั่ง SQ ทักษะต่างๆในการเข้าสังคม ตามสโลแกน สปิริต สุข สนุก สามัคคี และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่าน พบกับการแข่งขันการนำเสนอภายใต้คอนเซ็ปต์ 4Q 4 Question ได้ณบัดนี้
Hello everyone. So, are you ready for the show? Okay, start.
ช่วยพวกเราด้วย Power Pink มีผู้ก่อการร้าย ก่อกวนวุ่นวายโรงเรียนของเรา
รับทราบค่ะท่านนายกจะรีบไปช่วยเดี๋ยวนี้เลยค่ะ หยุดนะเจ้าตัวร้าย อย่ามาก่อความวุ่นวายในโรงเรียนของเรานะ
แกเป็นใคร แกต้องการอะไร อย่างแกเนี่ยนะจะมาสู้กับข้าได้ มีพลังหรือเปล่าก็ไม่รู้
เรื่องนั้นน่ะเหรอไม่สำคัญหรอก แค่ฉันมีพลังสปิริตที่แรงกล้าจะสู้กับแกก็พอแล้ว
ฮึงั้นมาดูกันสิว่าแค่สปิริตอย่างเดียวจะพอไหม
ไม่ได้การแล้ว ฉันคิดผิดเหรอเนี่ย โถเว้ย แค่สปิริตแรงกล้าอย่างเดียวไม่สามารถเอาชนะมันได้ ฉันจะต้องเรียกใช้พลังอื่นๆ ฉันจะกินยาเข้าไป เพื่อเพิ่มพลังความสนุก สุขภาพดี และความสามัคคีเข้าไป อึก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 
ก็จบไปแล้วนะคะ การแสดงของพวกเรา เป็นยังไงบ้างคะทุกคน
ชอบไหม ก็อย่างที่ในละครได้บอกไปนะคะว่าถึงจะมีแค่สปิริตอย่างเดียวก็ไม่สามารถเอาชนะสิ่งใดได้นะคะ ถ้าเรามีสปิริตและมีสุขภาพที่ดี มีความสนุกสนาน และมีความสามัคคี ก็จะทำให้เราเป็นนักกีฬาที่ดี และทำให้งานกีฬาสีของเรานะคะ ผ่านไปได้ด้วยดี และสร้างความทรงจำที่ดีให้กับพวกเราทุกคนค่ะ
ก็ถ้าดูไปทางป้ายนะคะ ที่เราได้ออกแบบมาเป็นสายรุ้ง ตอนแรกเราคิดว่าถ้าป้ายอ่ะมันมีแค่สีชมพูอย่างเดียวอ่ะเราคิดว่ากีฬาสีปีเนี้ยมันก็คงจะไม่สนุก ก็เลยคิดว่าถ้าเอาทุกสีมารวมกันอ่ะไม่ได้มีแค่สีหนึ่งสีใดใช่ไหมคะที่ว่าจะเป็นที่หนึ่งแต่ว่าเราทุกคนอ่ะจะสนุกไปพร้อมๆกันค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็เลยทำออกมาเป็น Power Pink นะคะ Power of 4Q ที่มี MQ SQ EQ และ PQ ค่ะ
ค่ะ ก็การนำเสนอของเราจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ยังนะคะ จริงๆแล้วยังไม่จบ เรายังมีอีกอย่างหนึงนะคะ สีชมพูพร้อมไหม
สีชมพูพร้อมไหมคะ
หนึ่งสองสามเราคือใครเราคือใคร
เราคือใคร เราคือใคร เชียร์อะไร เชียร์อะไร ขอดังกว่านี้ ขอดังกว่านี้
เย้ค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังของเรานะคะ สีชมพูขอลาไปก่อนค่ะสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ก็ปรบมือให้กับสีชมพู